สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในพระคำของพระเจ้าในเอเฟซัสบทที่ห้านะครับข้อเจ็ดถึงข้อที่สิบนะครับผมให้หัวข้อมันนี้ว่าอย่าเข้าส่วนกับความมืดพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่าเหตุฉะนั้นท่านอย่าคบหาสมาคมกับคนเหล่านั้นเลย เพราะเมื่อก่อนท่านเป็นความมืดแต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างแล้วในพระผู้เป็นเจ้าจงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่างด้วยว่าผลของความสว่างนั้นคือความดีทุกอย่างและความชอบธรรมทั้งมวลและความจริงทั้งสิ้นท่านจงพิสูจน์ดูว่าท่านจะทำประการใดจึงจะเป็นที่ชอบพระทัยพระผู้เป็นเจ้าในตอนนี้ได้พูดถึงการที่เราจะไม่เข้าส่วนในความมืด ก่อนหน้านี้เราได้มีการจะพูดถึงว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าต้องเลียนแบบพระองค์นะครับและพระองค์ได้ทรงสอนบอกว่าเราเป็นธรรมิกชนและเราต้องระมัดระวังสิ่งที่ เรียกว่าพระอาชญาจะมาถึงเราได้ดังนั้นเองพระคัมภีร์ถึงบอกว่าเพื่อเราจะไม่ได้พลาดนั้นเราอย่าไปสมาคม นะฮะหรือเข้าส่วนกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องประการที่หนึ่งครับก็โดยไม่คบหาสมาคมกับความมืดการจะไม่เข้าส่วนในความมืดต้องไม่ไปคบหาสมาคม คำว่ามีส่วนร่วมหรือคบหาสมาคมในที่นี้นะครับใช้แค่สองครั้งเท่านั้นเองในพระคัมภีร์ในภาษาเดิมใช้คำว่าเซเมโทคอสนะฮะซึ่งใช้ในบทที่ห้าข้อที่เจ็ดและบทที่สามข้อที่หก นะฮะซึ่งหมายถึงว่าดำเนินชีวิตแบบเดียวกันกับพวกเขา นะเราเองต้องไม่ดำเนินชีวิตแบบเดียวกับพวกเขา นะฮะใน ที เอ็น ซี วี ใช้คำว่าเราต้องไม่เป็นหุ้นส่วนกับพวกเขาไม่ได้หมายหุ้นส่วนทางการค้านะครับการค้ามันเรื่องของการค้าแต่พูดถึงเรื่องของชีวิตของเราอย่าไปมีหุ้นส่วนกับเขานะครับทั้งนั้นเองทำไมพระคัมภีร์ถึงสอนเราในเรื่องของการแต่งงานว่าทำไมควรจะแต่งงานกับคริสเตียนด้วยกันเพราะมันทำให้เราไปคบหาสมาคมในทางที่ไม่ถูกต้องมันจะดึงเรากับส่วนของความมืดและจะทำให้เราหลงจากทางพระเจ้าได้นะครับพระคัมภีร์ในตอนนี้พระคัมภีร์กำลังสอนเราบอกว่า เราเองนั้นไม่ได้ออกไปจากโลกนะครับในพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์บทห้าข้อสิบบอกว่าเราเองนั้นอยู่กับคนในโลกแต่เราต้องไม่เหมือนเขาต้องไม่มีชีวิตเหมือนพวกเขานะครับยอห์นบทสิบเจ็ดข้อสิบห้าพระเยซูจึงสอนบอกว่า ข้าพระองค์ไม่ได้ขอให้เอาเขาออกจากโลกแต่ขอพระองค์ปกป้องเขาไว้ดังนั้นเองสิ่งแรกเนี่ยนะครับการที่เราเองจะไม่เข้าสู่ในความมืดก็โดยการไม่คบหาสมาคมกับความมืดนะฮะหมายถึงว่าใช้ชีวิตแบบเดียวกับเขานะไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทำการค้าด้วยไม่งั้นเราคงจะเจ๊งแน่นอนครับในข้อที่สิบเอ็ดกำลังพูดถึงว่าอย่าเข้าสู่กิจการของความมืดอันไร้ผลนั่นแหละครับพูดชัดเจนบอกว่าไอ้ที่เราไม่คบหาสมาคมเพราะว่าเราไม่ยุ่งกับกิจการแห่งความมืดไม่ไปพัวพันความมืดพระคัมภีร์ใช้คำว่าไร้ผล นะฮะซึ่งหมายถึงว่าไม่ได้รับผลในชีวิตนิรันดร์อันที่สองนะครับนอกจากจะไม่คบหาสมาคมกับความมืดแล้วอันที่สองตระหนักว่าเราคือลูกความสว่างครับข้อที่แปดข้อที่เก้าทำให้เราเข้าใจว่าการที่เราเองจะไม่เข้าสู่ในความมืดเราต้องตระหนักตระหนักว่าเราคือลูกพระเจ้าในข้อที่แปดบอกว่าเพราะเมื่อก่อนเราเคยอยู่ในความมืดเดี๋ยวนี้เราอยู่ในความสว่างเราเป็นลูกของความสว่างต้องตระหนักตลอดเวลาว่าเราคือลูกของความสว่างพระเจ้าเป็นความสว่างเป็นลูกของพระเจ้านะครับไม่ว่าเราอยู่ในสังคมระดับไหน ในคริสตจักรหรือนอกคริสตจักรยังต้องตระหนักสิ่งนี้เสมอเพราะว่าในคริสตจักรก็อาจจะมี สิ่งที่เรียกว่าความมืด อยู่ด้วยเช่นเดียวกันเราเองต้องระมัดระวังสิ่งนี้เพื่อเราเองจะไม่ได้พลาดจากพระทัยของพระเจ้าต่อให้เป็นสังคมระดับผู้นำคริสเตียนก็เหมือนกัน ก็ต้องระมัดระวังเพราะความมืดมันก็สามารถจะเข้าไปทุกๆอย่างได้เรารู้ได้ยังไงนะครับ สิ่งที่จะส่งผลก็คือข้อที่เก้าความดีทุกอย่าง ความชอบธรรมทั้งมวลต้องเป็นสิ่งที่เป็นเรียกว่าความดีความชอบธรรมความถูกต้องนั่นคือผลของความสว่างและพระคัมภีร์ข้อสิบบอกว่าจงพิสูจน์ดูว่า พระเจ้าทรงพอพระทัยสิ่งใดขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับให้เราเองตระหนักว่าพระเจ้าเรียกเราเป็นลูกของความสว่างและเราเองต้องพยายามหาว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นพอพระทัยพระเจ้า เพื่อเราจะไม่ได้เข้าสู่ในความมืดเอาละครับสองประการด้วยกันการที่จะจะไม่เข้าสู่ในความมืดหนึ่งครับไม่คบหาสมาคมกับโลกหรือความมืดอันที่สองต้องตระหนักว่าเราคือลูกของความสว่างโดยพยายามจะหาเสมอว่าพระเจ้าพระองค์ทรงพอพระทัยสิ่งใดและดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระองค์อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าข้าหลายรู้ว่าพระองค์เรียกข้าหลายไม่ได้เข้าสู่ในความมืดและโปรดอย่าให้ข้าหลายไปคบหากับสิ่งที่เรียกว่าความมืดความบาปพระองค์เจ้าข้าตรงกันข้ามขอพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าหลายตระหนักเสมอว่าข้าหลายคือลูกของพระเจ้าจะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าและทำตามพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าขออวยพรเหนือพระวจนะในวันนี้จะเป็นจริงกับข้าหลายเสมอในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใจพรครับ